มาครับ สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาคุยถึงบิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้กันซะหน่อยนะครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ก็นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนน่าจะจับตามองกันนะครับในสัปดาห์นี้ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ซะหน่อยนะครับ แอร์แคเรียร์ New Gen ทนทานคุ้มค่าเพื่อคนเจนใหม่ เจนใหม่ต้องเลือกแอร์ที่ทั้งทนและคุ้ม เพราะ แอร์แคเรียร์ New Gen มาพร้อมกับระบบอินเวอร์เตอร์ที่เย็นเงียบประหยัดไฟ ทนทานด้วยคอยล์ทองแดง ใช้งานได้ยาวนาน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เน้นความคุ้มค่า ก็ใครนะครับที่กำลังหาแอร์ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้ description นี้ได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงสถานการณ์ในนัดนี้กันสักหน่อยนะครับ เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ มี สามสิบสาม แต้ม เอาจริงๆเนี่ย ถามว่า โอ้โห แมนยูมีโอกาสจะไปหลุดถึงโซนตกชั้นไหมก็ก็ค่อนข้างยากนะครับ ด้วยแต้มที่มันห่างกันประมาณหนึ่งเลยนะ ก็เอาจริงๆที่เขาล้อกันเนี่ย ก็ไม่น่าถึงจะเป็นห่วงอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ที่แมนยูต้องการแต้มเนี่ย ก็เพราะว่าโซนที่แมนยูอยู่นะครับ จะประกอบไปด้วยสเปอร์แมนยูเวสต์แฮมรวมไปถึงเอเวอร์ตันด้วยนะฮะ ที่เบียดเสียดกันแต้มหนึ่งหรือว่าเสมอแต้มกันอยู่นะครับ ถ้าหากว่าแมนยูอยากจะอย่างน้อยมีลุ้นทำอันดับให้ได้ดีที่สุด อย่างน้อยไปจบครึ่งตารางบนในซีซั่นนี้ก็ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเองนะครับ สถานการณ์ของพวกเขาในการลุ้นแชมป์เนี่ยก็ต้องพูดได้กันตามความจริงเลยนะว่ายากมากๆกับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับ แต้มเนี่ยตามลิเวอร์พูลอยู่ สิบสาม แต้ม แม้จะแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่ หนึ่ง นัดก็ตาม ในทางทฤษฎีหรือในทางตัวเลขเนี่ยมันยังพอเป็นไปได้นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละว่ามันเป็นอะไรที่ที่ยากมากๆแล้วนะฮะสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลคราวนี้เรามาอัปเดตข้อมูลของเกมนี้เพิ่มเติมกันซะหน่อยนะครับ ฝั่งของเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพวกเขาจะไม่มีเมสันเมาส์นะครับจอห์นนี่อีแวนลิซันโดมาตินเนสนะครับเอ่ออัลไทบาเยนเดีย อามัดเดียโลนะครับคอบบี้ไมนูที่มีอาการบาดเจ็บนะครับบวกกับแพทริกดอกูนะฮะที่ติดโทษใบแดงมานะครับส่วนนักเตะที่ต้องรอเช็คฟิตสองคนเนี่ยก็คือทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์กับมาริโออูกาเต้นะเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ในเกมล่าสุดในศึกยูโรป้านะครับก็ไม่ได้ลงเล่นด้วยนะสำหรับทั้งสองคนนี้นะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับก็หนักไปทางผู้เล่นเกมรุกนะฮะทางด้านของกาเบรียลเชซุสนะครับโทมิยาสึบุกิโยซาก้าคายฮาวเวตแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับนี่คือรายชื่อที่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บของทั้งสองทีมนะฮะแต่ว่าอันนี้ต้องพูดไว้ก่อนก็คือที่ผมอัดเนี่ยก่อนที่จะมีบทสัมภาษณ์ของกุนซือทั้งสองทีมนะครับก็ถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะที่ไม่ได้ล่าสุดจริงๆนะฮะคราวนี้มาดูคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนยูนะครับน่าจะมาในระบบ สาม ม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าแนวรับก็มีแม็กควายมาไทเดอริกนะฮะเลนนี่โยโรวิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของดาโลนะครับวิงแบ็กขวาเป็นมัสราอุย คู่กลางเป็นอูกาเต้กับทางด้านของบูโน่เฟนเดสนะครับแนวรุกมีเซิร์กซี่กานาโชแล้วก็ตัวเป้าเป็นรัสมุสฮอยลุนนะฮะฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะมาระบบเก่งของพวกเขานะครับ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายาแนวรับมีจูเลียนทิมเบอร์วิลเลียมซาลิบานะครับกาเบรียลมังกันเยสนะฮะลุยส์เคลลี่แล้วก็สามแดนกลางอย่างมาตินโอเดกาโทมัสปาเตแล้วก็เดคเคนไรท์นะครับแนวรุกมีเรโนทอซานะฮะมิเกลโมเรโนนะครับแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับคือเท่าที่ดูเนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องจัดผู้เล่นเท่าที่พวกเขาจัดได้นะครับมีปัญหาจริงๆเรื่องเรื่องแนวรุกนะครับมีตัวเลือกไม่มากนักส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยผมว่ามันก็เป็นมาตรฐานของของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้อยู่แล้วนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับฝั่งของแมนยูเนี่ยด้วยขีดจำกัดเรื่องผู้เล่นเหมือนกันนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ว่าฮูสกอร์เนี่ยคาดการณ์ว่าทั้งแม็กควายแล้วก็อูกาเต้นะครับจะสามารถลงเล่นได้ในเกมนี้นะก็มารอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับสถิติที่เจอกันของทั้งสองทีมนะครับหกนัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีนะครับก็คือชนะกันไปฝั่งละสามแมตช์คราวนี้เนี่ยในหกนัดนี้เนี่ยมีแมตช์กระชับมิตรสองเกมนะครับถ้าหากว่าจะตัดแมตช์กระชับมิตรออกเหลือแมตช์อย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะมีทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับด้วยการเอาชนะไปสามจากสี่เกมนะฮะเกมล่าสุดที่เจอกันก็คือ เอฟ เอ ครับที่สุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เอาชนะอาร์เซนอลไปได้ในการดวลจุดโทษนะครับคราวนี้มาดูฟอร์มการเล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ยังคงไม่สม่ำเสมอนะฮะก็ชนะสองนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะคือยังคงหาชัยชนะต่อเนื่องไม่ได้นะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาเรื่องเกมรุกพอสมควรนะฮะคือเกมที่ยิงได้เกินสองประตูเนี่ยก็จะเป็นเกมที่เจอกับเลสเตอร์เอเวอร์ตันแล้วก็ทางด้านของอิปสวิชนะครับในระยะหลังๆเนี่ยเกมไหนที่แมนยูโอ้โหเค้นแนวรุกออกมาไม่ไหวเนี่ยหรือว่าไม่มีพื้นที่ให้การเล่นเกมโต้กลับเนี่ยเป็นทีมที่หาโอกาสครองบอลแล้วแล้วจบสกอร์ไม่คมเอาอย่างนี้ดีกว่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมมีโอกาสดูแมนยูหลายนัดเหมือนกันนะครับโอกาสเนี่ยมีไหมก็ต้องตอบว่ามีจากสถิติในตัวเลขของแต่ละเกมเนี่ยบางนัดหาโอกาสยิงได้ประมาณนึงเลยทีเดียวแต่พอมีโอกาสยิงแล้วเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนให้เป็นประตูได้นะครับอันนี้คือปัญหาของของแมนยูนะฮะส่วนฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่สม่ำเสมอเหมือนกันนะครับฟอร์มการเล่นหกนัดหลังสุดของพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกมนะครับแต่ว่าในเกมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าในเกมยุโรปนะครับค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรนะฮะเจ้าบ้านอย่างแมนยูเนี่ยคือไปเสมอทางด้านของเรอัลโซเซดัดก่อนที่บ้านโซเซดัดแม้ในเรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยอาจจะไม่แย่นะครับเพราะว่าเลกแรกเตะที่บ้านคู่แข่งก่อนไม่แพ้เนี่ยก็ก็เป็นอะไรที่โอเคแต่ในวิธีการเล่นเนี่ยคืออันนี้ซาฝากบอกมาเลยนะครับคือซายังเจ็บคอพูดไม่ไหวนะครับคอพัง คือซาบอกว่ามีปัญหาเรื่องการบิวอัพหรือว่าการขึ้นเกมรุกพอสมควรเลยนะฮะ มีปัญหาเพราะว่าโดน pressing ปุ๊บเนี่ย ก็จะเลือกวิธีการเดียวก็คือโยนบอลออกไปในพื้นที่ว่างให้ปีก หรือว่าให้ใครเนี่ยไปวิ่งเก็บบอลแล้วก็พอจะฝากไปอยู่ตรงหน้าเป้าเนี่ยราสมุสฮอยลุนก็ไม่สามารถเก็บบอลได้นะครับ คือมีปัญหาเรื่องการเล่นเกมรุกหรือว่าการสร้างสรรค์เนี่ยมากเลยนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าซาเองก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าหากว่าอูกาเต้กับแฮร์รี่แม็กควายไม่สามารถลงเล่นได้เนี่ยยังยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะ เพราะว่าเลนี่โยโรเองเนี่ยได้รับคอมเมนต์มาจากไอซาเลยนะว่าโอเค มีแววมีมีศักยภาพดูดี แต่เรื่องแรงปะทะหรือหรือหรือความแข็งแกร่งเนี่ยยังดูไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ยังต้องพัฒนาตรงนี้นะครับแต่ถ้าเทียบกับฝั่งของอาร์เซนอลนะครับพวกเขาไปเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะฮะตบด้วยตบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อเจ็ดนะครับยิงกันแบบโอ้โหระเบิดระเบ้อนะฮะ top form มากนะครับในเกมนั้นของทางด้านของอาร์เซนอลนะคือยิงกันหมดอะเออมีทิมเบอร์เอ็นวันเนลี่นะครับมิเกลโมเรโนทอสซาโอเดกาดนะครับรวมไปถึงตัวสำรองที่ถูกส่งลงไปอย่างริคาโดคาราฟิโอลี่เองก็ทำผลงานได้ คือแบบยิงเรียกความมั่นใจอ่ะเออหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาร์เซนอลเองก็ก็มีปัญหาหลังจากที่เสียแนวรุกไปหลายต่อหลายคนนะครับคืออาร์เซนอลเนี่ยยิงประตูได้มากสุดในถ้าหากว่าไม่นับเกม พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับสี่นัดหลังสุดเนี่ยหลังจากถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะฮะยิงได้มากสุดคือเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับยิงได้สองประตู ในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลยิงไม่ได้ เกมที่เจอกับเวสต์แฮมยิงไม่ได้นะครับเกมที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ยิงไม่ได้ มาปลดล็อกเอาเกมนี้แหละ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับก็ต้องมารอดูว่าเป็นโมเมนตัมที่ที่ดีที่ผู้เล่นอาร์เซนอลตามหากันอยู่หรือเปล่านะครับหากจะให้พูดถึงในเกมนี้เนี่ยผมว่ายังไงนะครับทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยด้วยขุมกำลังหรือว่าความมั่นใจในเกมล่าสุดเนี่ยอาจจะดูดีกว่าทางแมนยูนะครับแต่ผมมาตังหงิดตังหงิดใจตรงที่ว่าเวลาที่แมนยูมันเล่นไม่ค่อยดีเนี่ยมันเจอกับทีมใหญ่มักจะทำผลงานได้ดีแต่แมนยูจะมีศักยภาพพอในการลงโทษแนวรับของอาร์เซนอลหรือเปล่าเพราะต่อให้อาร์เซนอลเนี่ยแนวรุกมีปัญหานะครับแต่ถ้าเรื่องเกมรับเนี่ยผมคิดว่าก็ยังดูดีแล้วก็ไว้ใจได้มากกว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะรวมไปถึงแดนกลางด้วยนะเพราะว่าแมนยูเนี่ยพอเปลี่ยนมาเล่นระบบหลังสามเนี่ยเวลาจะขึ้นกงขึ้นเกมเนี่ยบางทีกลางสองคนยังทำผลงานหรือว่ายัง cover พื้นที่ได้ไม่หมดนะครับการช่วยเหลือจากเพื่อนด้านข้างเนี่ยก็ยังมีน้อยเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าแมนยูอ่ะลำบากในการเล่นเกมรุกยกเว้นว่าอาร์เซนอลจะมาแบบบุกแหลกเปิดพื้นที่ด้านหลังให้แมนยูได้เล่นเกม counter attack เนี่ยอ่ะแล้วปล่อยให้การนาโชปล่อยให้เซิร์กซี่หรือหรือแม้กระทั่งฮอยลุนแต่ว่าหลังๆเนี่ยฮอยลุนผมรู้สึกว่าฟอร์มแกไม่เปรี้ยงเลยนะครับซึ่งอาร์เซนอลเองในยุคหลังๆเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าก็ไม่ได้ผลีผลามจะบ้าเล่นเกมรุกอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นการที่ใหญ่เจอใหญ่แบบนี้เนี่ยผมว่ามิเกลอาร์เตต้าก็ก็เล่นบอลรัดกุมประมาณนึงนะครับคราวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับช่วงโมเมนตัมทั้งสองทีมเนี่ยน่าจะผลัดกันครองบอลกันแต่ละโมเมนตัมนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าพอถึงเวลาที่ใครจะต้องเป็นคนครองบอลเนี่ยจะสามารถหาโอกาสในการเข้าทำได้หรือเปล่านะอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเพราะถ้าถามผมว่าแนวรุกของแมนยูเนี่ยโอ้โห จะสามารถเล่นกันแบบ top form เนี่ยก็ก็ยังดูไม่ไม่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอ่ะถ้าพูดถึงฟอร์มในหลายๆนัดนะครับเพราะว่าฮอยลุนเองก็แทบจะหายไปจากเกมจานดูบางทีได้บอลปุ๊บก็เอะอะส่งไว้ก่อนเอะอะส่งไว้ก่อนแม้จะต้องบอกว่าในระยะหลังเนี่ยพอเปลี่ยนบทบาทมาเนี่ยเป็นตัวที่แบบลงมาเชื่อมเกมสร้างสรรค์เกมอะไรมากขึ้นเนี่ยก็ก็ดูดีขึ้นนะครับส่วนกานาโชเนี่ยผมว่าเขายังหาวิธีการเล่นของตัวเองในแผนรูเบนอโมริมยังยังไม่ดีผมรู้สึกว่ามันดูเป็นส่วนเกินไม่ได้เป็นระบบเดียวกันกับเพื่อนเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของกานาโชก็ต้องมารอดูว่าอ่ะจุดแตกต่างของแต่ละทีมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเรื่องลูก set piece ลูกตั้งเตะเนี่ยก็คงต้องยกให้ฝั่งอาร์เซนอลไปนะแต่ระยะหลังแมนยูเองก็มีประตูจากลูก set piece ลูกเตะมุมเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูเพราะว่าการมีสามเซนเตอร์เนี่ยเดลิกแม็กควายที่ที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีเนี่ยก็น่าจะรับมือกับลูกกลางอากาศของอาร์เซนอลได้ดีก็ต้องมารอดูนะว่าจะเตรียมตัวยังไงนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างที่บอกเลยนะฮะก็คือเกมนี้เนี่ยถ้าใครลงโทษคู่ต่อสู้ได้นะครับผมว่าเกมนี้ได้เปรียบก่อนเต็มๆเลยนะฮะวิธีการเล่นเนี่ยต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งนะว่าสุดท้ายทั้งสองทีมจะจะเลือกเล่นกันยังไงนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะลุกเต็มสูบก็ไม่ได้จะจะรับลึกมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับส่วนแมนยูเนี่ยถ้าอยากจะรักษาผลสกอร์หรือว่าจะเริ่มเกมด้วยการเน้นรับไว้ก่อนแล้วหาการแล้วหาโอกาสในการ counter attack อันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยผู้เล่นที่มันอาจจะเอื้อกว่าในการเล่นเคาน์เตอร์นะผมว่าอาจจะขึ้นอยู่กับอาร์เซนอลด้วยว่าเกมนี้นะครับจะเลือกเล่นยังไงประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับสามารถเดาสกอร์หรือว่าจะอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ